สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ แปด เมษายน พระธรรม หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเอ็ด สิบสอง พระธรรมตอนนี้ซามูเอลเจิมซาอูลแล้ว และมีการเลือกให้เห็นว่าใครคือกษัตริย์ของเขาของชาวอิสราเอลคือซาอูล แต่ก็มีบางคนที่ไม่อยากให้ซาอูลเป็นกษัตริย์หรือไม่เห็นชอบนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าจะเตรียมให้ซาอูลเป็นที่ยอมรับ เพราะให้ชาวอัมโมนมาล้อมเมืองยาเบสกิเลอาดและซาอูลโดยการเจิมของพระวิญญาณของพระเจ้า เขาก็เรียกระดมพล อิสราเอลทั้งหมด และมีคนอิสราเอลทั้งหมด สามแสนสามหมื่น คนมาช่วยกู้ คน ยาเบสกิเลอาด และพระเจ้าทรงนำให้ได้รับชัยชนะ และสุดท้ายเราจะเห็นว่าซามูเอลบอกว่าเขา จะไป เขาแก่ พี่น้องครับ เมื่อเราทำงานของพระเจ้า พระเจ้าจะมีแผนการ และให้ชัยชนะกับเรา บางครั้งเรามองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ให้เราวางใจ นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ